สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูนูมาแล้วนะคะ วันนี้อาจจะมาช้านิดนึงนะคะ ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อตอนค่ำนะคะ มาไม่ทันนะคะ <laughs> ใครที่กำลังรออยู่นะคะ ครูนูมาแน่นอนค่ะ ไม่พลาดนะคะ <laughs> เดี๋ยวครูนูต้องขอเชียร์ชมตัวเองโดยการสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ วันนี้ใครนะคะที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองนั้นนะคะ ต้องการมีวินัยในตัวเองเพิ่มมากขึ้น จะสามารถช่วยให้ตัวเองมีวินัยเพิ่มขึ้นได้ยังไงนะคะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะมีใครหลายๆคนนะคะ inbox มาถามครูนูว่าครูนูเป็นคนหนึ่งที่มีวินัยมากๆเลยนะคะ และครูนูก็รู้ตัวดีค่ะว่าครูนูเป็นคนมีวินัยนะคะ <laughs> แล้วเรามีเหตุผลอะไรที่สามารถที่จะสร้างวินัยให้กับตัวของเราเองได้นะคะ วันนี้ครูนูเลยนำเคล็ดลับนั้นมาฝากกันนะคะ ทุกคนแล้วถ้าคุณนำไปใช้คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่มีวินัยในตัวเองอย่างมากมายเลยค่ะ และการมีวินัยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าเราขาดการมีวินัย เราไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดได้แบบสมดังใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวครูนูขออนุญาตแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ การที่เราออกมาสนับสนุนตัวเองนะคะ ออกมาเสนอหน้าส่งต่อความรู้ดีๆนะคะ เราต้องแชร์ตัวเองออกไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณละมุนคิดถึงจังเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณละมุนตั้งแต่ปีใหม่เรายังไม่ได้เจอกันเลยเนาะคิดถึงคุณละมุนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้คุณละมุนมาส่งพลังให้กับครูนูครูนูก็ส่งพลังให้กับคุณละมุนนะคะ เพราะว่าครูนูเปลี่ยนออกอากาศนะคะ ช่องครูนู <laughs> เปลี่ยนการออกอากาศเป็น6 โมงนะคะ คุณละมุน เดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ สวยขึ้นเนาะเรารวยขึ้นเราก็สวยขึ้นนะคะ รวยในที่นี้บางคนอาจจะคิดว่ารอให้ฉันรวยมีเงินมีทองเยอะแยะก่อน รอให้ฉันเป็นเศรษฐีก่อน ฉันถึงจะสวยขึ้นนะคะ เราไม่ต้องรอให้เราเป็นมหาเศรษฐีค่ะ แค่เรารวยการช่วยเหลือ เรารวยการแบ่งปัน เราก็สวยขึ้นได้เลยค่ะ เพราะอย่างครูนูออกมาแบบนี้ครูนูก็อยากให้คุณละมุนมาเห็นครูนูว่าครูนูสวยขึ้น เพราะครูนูออกมาส่งต่อคุณค่านะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วเนาะมัวแต่คุยกับคุณละมุนคิดถึงคุณละมุนนะคะ เดี๋ยวครูนูแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ คุณละมุน คุณละมุนช่วยครูนูแชร์ด้วยนะคะ ครูนูก็ยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้เพราะครูนูตั้งจิตตัวเองเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ เพราะยังไงยังไงนะคะ รากของเรามันฝังลึกลงไปทุกวันนะคะ ใครที่แบบหมดพลังท้อถอยไม่มีวินัยนะคะ หรืออยากที่จะทำต่อเนื่องมาเจอมาชมต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งกำลังแบบฝังรากลึกทุกๆวันนะคะ <laughs> หาตัวเองยังไม่เจอเลยค่ะคุณละมุนใช่ค่ะเนาะเวลาไม่ตรงกันไม่เป็นไรนะคะ คุณละมุนครูนูคอยส่งพลังใจให้คุณละมุนตลอดเวลาค่ะ และครูนูเชื่อว่าคุณละมุนก็ส่งพลังใจมาให้กับครูนูเช่นกันนะคะ ครูนูเจอตัวเองแล้ว <laughs> ขอเชียร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณละมูลครูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะคุณละมูลช่วยครูนูแชร์แบ่งปันออกไปด้วยยิ่งดีนะคะ เนาะ เสียงดังไปนิดนึงนะคะ ทุกคนต้องตั้งจิตตั้งใจเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงานะคะกับผู้คนนะคะอย่างครูนูเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะคุณละมุน เวลาแตกกิ่งก้านสาขาแล้วนะคะจะมีนกมี สิ่งต่างๆเนาะเข้ามาพึ่งพาเราแบบนี้นะคะถ้าเรารู้สึกตัวว่าเราเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ เราจะมีความภาคภูมิใจและเราจะทำในสิ่งที่เราตั้งจิตไว้นะคะทุกคนครูนูเป็นคนหนึ่งนี่ทำไมครูนูถึงมีวินัยก็เพราะว่าครูนู มองภาพเป้าหมายของครูนูชัดขึ้นในทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะโค้ชนะขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ครูนูกำลังเชียร์ชมตัวเอง <laughs> แล้วก็สนับสนุนตัวเองอยู่นะคะแป๊บนึงโอเคขอบคุณมากค่ะทุกคนที่เข้ามาส่งพลังใจให้กับครูนูในวันนี้นะคะวันนี้ครูนูมาตอน 2 ทุ่มก็พาเคล็ดลับง่ายๆเทคนิคง่ายๆเลยนะคะที่ครูนูเป็นคนหนึ่งเป็นคนมีวินัยนะคะตั้งแต่วันแรกเนาะโค้ชนะที่เรารู้จักกัน <laughs> ครูนูก็ไม่เคยหยุดที่จะทำมาเลยค่ะถึงแม้ว่าเราจะเจอพายุเจอลมเจอฝนเราก็ยังอยู่ที่เดิมแต่รากของเราตอนเนี้ยมันฝังลึกฝังแน่นมากๆเลยค่ะครูนูปลูกต้นที่มันต้นไม้ใหญ่อะไม่ได้ปลูกถั่วงอกหรือว่าไม่ได้ปลูกแค่มะม่วงเนาะครูนูปลูกต้นที่มันใหญ่กว่านั้นไง <laughs> ก็เลยอยู่ยงคงกระพันนะคะฉะนั้นวันนี้ใครที่ต้องการปลูกต้นไม้ใหญ่เหมือนครูนูและอยากที่จะเป็นคนมีวินัยนะคะสามารถนำเคล็ดลับที่ครูนูมาฝากในวันนี้ไปใช้กันได้เลยค่ะแล้วคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มีวินัยขึ้นมาทันทีทันใดค่ะ ขอนแก่นฝนตกใช่ไหมคะ ทางพะเยาฝนตกไปเมื่อคืนและเมื่อเช้าครูนูได้นำธรรมชาติมาแบ่งปันให้กับทุกคนเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากเลยค่ะคุณละมุน เวลาที่ฝนตกเราก็จะมองว่าฟ้ามืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือว่าเวลาฝนตกเราก็จะไม่เห็นความสวยงามของธรรมชาติเนาะแต่พอฝนจางแล้วนะคะอุ้ยธรรมชาติสวยงามมากเลยนะคะคุณนูนำธรรมชาติมาฝากเมื่อเช้านี้นะคะ เข้าเรื่องกันเลยเนาะ <laughs> ฉะนั้นนะคะวันนี้ใครที่รู้สึกตัวว่ายังทำอะไรก็รู้สึกว่าไม่สำเร็จสักทีเพราะว่าทำทำหยุดหยุดรู้สึกว่าทำไมฉันถึงไม่มีวินัยสักทีนะคะเคล็ดลับแรกง่ายๆเลยค่ะวันนี้คุณต้องตัดสินใจเอาจริงกับชีวิตคุณก่อนค่ะในสิ่งที่คุณต้องการที่จะอยากได้อะคุณอยากได้อะไรเป้าหมายความฝันของคุณอะคุณต้องการสิ่งไหนนะคะถ้าเราไม่ยอมที่จะพูดคุยกับตัวเองไม่ยอมที่จะมาปรึกษาเราเองอ่ะไม่ต้องไปปรึกษาใครค่ะเพราะวันนี้ความฝันของคุณนะคะคุณก็ต้องรับผิดชอบค่ะเราทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองนะคะฝันยังไงต้องการสิ่งไหนนะคะสร้างภาพความฝันนั้นขึ้นมาค่ะและต้องรู้เลยว่าการที่เราจะสร้างภาพความฝันนะคะให้มันชัดเจนยั่งยืนได้เราก็ต้อง <laughs> เริ่มจะเพี้ยน ย้ำซ้ำๆบ่อยๆค่ะคิดถึงมันบ่อยๆคิดถึงภาพที่คุณต้องการบ่อยๆค่ะถ้าภาพนั้นมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นในใจของคุณได้คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากจะทำอะไรเพราะคุณยังไม่แน่ชัดในเป้าหมายนะคะไม่เคยถามตัวเองว่าฉันต้องการสิ่งไหนนะคะแต่ครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะวันแรกที่ครูนูรู้ว่าการทำออนไลน์เนี่ยฉันต้องการสิ่งไหนวันนี้ครูนูก็ยังจำสิ่งนั้นได้นะคะเหมือนที่ครูนูเคยไลฟ์ไปไลฟ์ก่อนหน้านั้นนะคะว่าทุกครั้งที่เราแบบ ไม่มีวินัยหรือว่าเราแบบไม่อยากที่จะทำอ่ะเราจะมีความรู้สึกว่าพอเราคิดไปถึงภาพเป้าหมายความฝันของเราเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราผิดสัญญากับตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ ครูดาวใช่ไหมคะขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะครูดาวเรารวยขึ้นเราก็สวยขึ้นเนาะ <laughs> รวยการช่วยเหลือรวยการแบ่งปันนะคะรวยความสุขฉะนั้นทุกคนออกมาไลฟ์ก็จะสวยขึ้นทรงพลังขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะการที่เราอ่ะมองภาพความฝันของเรามองเป้าหมายของเราบ่อยๆนะคะบางคนอาจจะคิดภาพไม่ออกนะคะคุณสามารถหาภาพความฝันของคุณมาแปะข้างฝาได้ <laughs> เหมือนที่ครูโค้ชเขาสอนเกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดเนาะเราจริงๆแล้วชีวิตของเรามันก็เป็นแบบนั้นเวลาที่เราชอบอะไรเราอยากไปเที่ยวสถานที่แห่งไหนเราก็สามารถหาภาพมาได้แต่ถ้าใครที่มีภาพในใจอยู่แล้วยิ่งคุณคิดถึงมันบ่อยๆอ่ะคุณก็จะเห็นภาพนั้นชัดขึ้นชัดขึ้นมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าถ้าฉันหยุดทำนะแล้วฉันจะสามารถพาตัวเองไปถึงความฝันไปถึงเป้าหมายของฉันได้ยังไงนะคะนั่นแหละมันเลยเป็นเหตุผลแรกของครูนูนะคะที่ทำให้ครูนูทำทันทีทำจนถึงวันนี้และรู้ว่าความฝันเป้าหมายของฉันอ่ะมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะ เลยทำให้ครูนูมีความสุขทุกครั้งที่ได้ลงมือทำนะคะทุกคน ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าทำไมฉันยิ่งทำยิ่งหมดพลัง คุณต้องหาภาพเป้าหมายหาภาพความฝันของคุณให้เจอค่ะ เพราะวินัยจะเกิดขึ้นจากความฝันของคุณเท่านั้นค่ะ ถ้าวันนี้คุณไม่มีความฝัน คุณไม่สามารถที่จะพาตัวเองมีวินัยได้เลยนะคะ ฝันถึงสิ่งที่คุณต้องการบ่อยๆ เห็นบ่อยๆ จนมันชัดขึ้นชัดขึ้นในทุกๆวันค่ะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มีวินัยขั้นเทพนะคะ <laughs> และสิ่งที่สองนะคะ เทคนิคที่สองที่ครูนูนำมาใช้กับตัวเองนะคะ ก็คือตอนที่เราเรียนครูนูเรียนคอร์สออนไลน์คอร์สแรกเป็นคอร์สของโค้ชใหม่ใช่ไหมคะ คอร์สสมอง10ล้านนะคะ แล้วทีนี้เรามีการประกาศเจตนารมณ์ใช่ไหม แล้วทีนี้มันมีความรู้สึกว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกให้เราทำทันทีนะคะ แล้วก็ทำทั้งที่ไม่มีอารมณ์อยากจะทำนั่นแหละ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราต้องการมีวินัยแรกๆอ่ะ ทุกคนรู้หรือเปล่า ถ้าเราไม่ฝืนตัวเองอ่ะ เราจะพาให้ตัวเองทำตามอารมณ์ลบๆของเรา ถ้าอย่างเช่นว่าวันนี้เราต้องการออกมาไลฟ์สดทุกๆวันถ้าเราเริ่มต้นแรกๆอ่ะเราจะมีความรู้สึกว่าวันนี้ฉันออกมาฉันก็รู้สึกชนะแล้วนะแต่อีกวันนึงอารมณ์รู้สึกว่าอารมณ์วันนี้ไม่ดีเลยหรือว่าอารมณ์ลบภาพไปบอกว่าไม่ต้องออกไปแล้วล่ะวันนี้นะเธอไม่สวยนะวันนี้เธอพูดก็ไม่เก่งเธอไม่ดีอะไรแบบนี้มันมีเนาะเสียงในหัวเราอะแต่ครูนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยฟังเสียงพวกนั้นเลยค่ะสวยไม่สวยไม่รู้เลยเก่งไม่เก่งไม่รู้แหละแต่ฉันออกมาอย่างเดียวเพราะฉันมีความรู้สึกว่าฉันไม่ทำตามอารมณ์ลบเด็ดขาดแต่ฉันจะทำตามวินัยของฉันเพราะฉันได้สั่งตัวเองไว้แล้วว่าฉันต้องทำทุกวันนะคะ ทุกคนก็เลยเห็นครูนูนะคะตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ยังอยู่ที่เดิมคือตอนนี้ที่เราอยู่ที่เดิมคือเราเป็นต้นไม้ใหญ่เราปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นค่ะไม่ว่าใครจะไปแบบโดนพายุพัดไปแล้วนะคะแต่ครูนูยังอยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้เราเติบโตแข็งแรงรากเราอย่างลึกมากเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะคุณละมูลวินัยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยค่ะครูนูเชื่อนะคะว่าคุณละมูลก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างหรอกที่คุณละมูลมีวินัยในสิ่งนั้นลองเอามันมาปรับใช้กับการออกมาทำงานออนไลน์นะคะเพราะการทำงานออนไลน์การทำวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะถ้าเราสามารถสร้างมันได้นะคะคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่แบบรู้ได้เลยว่าฉันสำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะฉะนั้นแล้วนะคะต้องทำตามวินัยค่ะตามที่คุณได้สั่งตัวเองไว้ได้สัญญากับตัวเองไว้แล้วนะคะเพราะคนสำเร็จทุกคนเขาสัญญากับตัวเองค่ะว่าเขาทำตามวินัยไม่ใช่ว่าวันนี้ฉันไม่มีอารมณ์ทำฉันก็ไม่ทำนะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณฟังเสียงลบๆฟังอารมณ์ลบๆของคุณที่มันพาไปน่ะคุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่แบบโดนแบบพลังนั้นฉุดคุณลงไปแล้วคุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะสร้างวินัยขึ้นมาได้เลยค่ะฉะนั้นฟังคำว่าวินัยไว้ให้ดีวินัยคือการทำแบบต่อเนื่องทำสม่ำเสมอนะคะครูนูฟังและจดจำคำนี้ขึ้นใจเลยค่ะเลยทำให้ครูนูเป็นคนหนึ่งที่เป็นนั่งอยู่ได้ทุกๆวันนี้นะคะและมีความสุขด้วยนะคะแรกๆอาจจะฝืนเวลาที่เราทำเราออกมาเราอาจจะฝืนความรู้สึกที่ว่าอุ๊ยฉันก็ไม่ได้ชอบนะฉันออกมาก็งั้นๆเลยแต่พอทำไปทำไมทำไปทำไปทำไมรักขึ้นรักรักรักแบบขาดไม่ได้เลยนะคะและเรารู้อย่างแน่ชัดเลยว่าทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยมันกำลังแบบปลูกฝังรากของเราให้มั่นคงแข็งแรงที่สุดอะครูภาคภูมิใจมากๆเลยที่รากของครูนูมันอย่างลึกมากไม่ว่าจะเจออะไรไม่มีใครมาโค่นฉันได้นะคะ <laughs> ขนาดนี้เลยนะคะมั่นใจมากเพราะภาพความฝันของเรามันชัดเนาะแล้วก็สิ่งที่3เลยนะคะ ที่คุณทุกคนจะมีวินัยเพิ่มขึ้นมาได้นั่นก็คือคุณอย่าคิดนานค่ะเพราะระหว่างการที่เราคิดนานกับแบบไม่ลงมือทำสักทีอ่ะมันจะทำให้คุณหยุดไม่ออกมาทำสักทีแต่เห็นไหมคนสำเร็จทุกคนจะบอกเราว่าให้ทำทันทีเพราะว่าเวลาที่เราคิดแป๊บเดียวลงมือทำมันจะยิ่งสำเร็จค่ะแต่หลายๆคนมักจะทิ้งช่วงเวลาของการคิดกับการลงมือทำเนี่ยให้มันห่างกันเหมือนกับว่าเราผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะแต่ครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่การทำออนไลน์หรือว่าการทำอะไรก็ตามนะคะ เราก็เคยเป็นคนคนนั้นค่ะที่แบบ ทิ้งช่วงระยะเวลาในการคิดกับในการทำห่างกันนะคะแต่เรารู้ว่าพอเราทำแบบนั้นอ่ะมันยิ่งทำให้เราแบบไม่อยากทำเหมือนกับว่าทิ้งวินัยในตัวเองไปนะคะพอวันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าถ้าฉันรู้ตัวว่าฉันปล่อยให้ระหว่างการคิดกับการทำมันห่างช่วงกันเกินไปอ่ะมันจะไม่มีทางเลยที่จะทำให้เราสำเร็จได้นะคะคนสำเร็จทุกคนนะคะคอยบอกเราตลอดนะคะทุกคนบอกให้ถ้าเราคิดได้ให้ทำภายใน24ชั่วโมงค่ะถ้าคุณไม่ทำภายใน24ชั่วโมงไม่มีทางเลยค่ะที่คุณจะสามารถสร้างวินัยให้กับตัวของคุณเองได้เลยนะคะนี่แหละทั้ง3ข้อนี่นะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่นำมาใช้ค่ะเลยทำให้ทุกคนเห็นครูนูนะคะมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองค่ะเพราะเรารู้ว่าทุกการทำของเราเราจะสามารถส่งต่อให้กับผู้คนได้อย่างมากมายค่ะและครูนูก็ภาคภูมิใจที่มีใครหลายๆคนนะคะที่แบบมาถามครูนูว่าเคล็ดลับครูนูนี่ทำไมครูนูนี่สุดยอดครูนูนี่เก่ง <laughs> เราก็ต่อเติมด้วยนะคะก็จริงๆเนาะเราก็รู้สึกแบบนั้นนะคะว่าการที่เราจะเก่งในการมีวินัยเก่งในการฝึกฝนตัวเองนั้นได้เราก็ต้องมีเทคนิคค่ะและมันก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะและถ้าเราแบบรู้สึกว่าเรานำมาใช้แล้วมันได้ผลนะเทคนิคของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาตัวของเราเองด้วยเทคนิคนี้คุณก็นำเทคนิคนี้แหละมาส่งต่อค่ะจะทำให้คนหลายๆคนที่เขาได้มาเห็นเราได้มาฟังเราแล้วนำไปใช้นะคะฉะนั้นทั้ง3เทคนิคนี้ครูนูจะสรุปให้อีกทีนะคะเทคนิคแรกเลยนะคะคุณจะต้องตัดสินใจนะคะคุยกับตัวเองก่อนนะคะว่าคุณต้องการความสำเร็จแบบไหนภาพความสำเร็จของคุณเป็นเช่นไรนะคะมองมันให้ชัดคิดมันซ้ำๆคิดมันบ่อยๆนั่นแหละค่ะถ้าวันหนึ่งคุณมีความรู้สึกว่าวันนี้ฉันไม่อยากทำฉันรู้สึกว่าไม่ทำก็ได้แบบนี้แล้วภาพเหมือนว่าจิตของเราอ่ะเขาจะไปมองภาพนั้นแล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าเธอไม่ทำไม่ได้นะถ้าเธอไม่ทำเธอจะไม่สามารถไปถึงจุดจุดนั้นได้นะคะมันจะทำให้คุณรู้สึกกระตือรือร้นในการทำค่ะฉะนั้นรู้ไว้เลยว่าต้องหาภาพความฝันหาภาพเป้าหมายของคุณให้เจอนะคะอย่างเช่นวันนี้คุณอาจจะอยากมีหุ่นที่สวยเนาะคุณก็ต้องหาภาพนั้น เพราะทุกครั้งถ้าคุณไม่อยากออกกำลังกายอ่ะจิตของคุณนะคะสมองคุณเนี่ยเขาจะบอกว่างั้นเธอก็จะไม่มีทางที่จะได้ภาพแบบนั้นหุ่นแบบนั้นเด็ดขาดคุณก็จะรีบไปออกกำลังกายอย่างเร็วเลยค่ะ <laughs> แล้วก็สิ่งที่สองนะคะคือวันนี้นะคะคุณนะคะอย่าให้ตัวเองอ่ะทำตามเสียงลบๆหรือว่าพลังลบๆที่มันคอยฉุดคุณนะคะบางครั้งอย่างเช่นเอาละวันนี้คุณอยากออกมาไลฟ์แล้วคุณรู้สึกว่าเหมือนคุณรู้ว่าจะออกมาไลฟ์ตอน6 โมงอ่ะแล้วทีนี้พอดีติดธุระแบบเนี้ยถ้าเราไม่มีวินัยอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่ามันเลยเวลามาแล้วนะครูนูเธอต้องออกมาไลฟ์ตอน6 โมงตอนนี้มัน2 ทุ่มแล้วอ่ะเธอไม่ต้องออกมาแล้วล่ะ แต่ว่าครูนูเป็นคนหนึ่งที่ทำตามวินัยไม่ได้ทำตามอารมณ์นั้นนะคะครูนูเลยรู้ว่าไม่ว่าจะกี่โมงฉันต้องออกมาอยู่แล้วเพราะฉันรู้ว่าวินัยของฉันคือการออกมาไลฟ์ส่งต่อพลังในทุกวันนะคะ ฉะนั้นทุกคนต้องทำตามวินัยที่ตัวเองได้สั่งตัวเองไว้สัญญากับตัวเองไว้อย่างไรให้ออกมาทำตามนั้นค่ะอย่าให้อารมณ์ลบๆของคุณมาฉุดรั้งความสำเร็จของคุณได้นะคะแล้วสิ่งที่3เลยนะคะวันนี้คุณต้องให้ช่วงเวลาของการคิดกับการทำมันใกล้เคียงกันที่สุดนะคะอย่างเช่นวันนี้เรารู้สึกว่าวันนี้ฉันต้องการออกมาไลฟ์มากๆเลยอุ้ยแต่ฉันยังไม่มีคอนเทนต์เลยอ่ะ คุณต้องใช้เวลาให้เร็วที่สุดค่ะที่ในการคิดคอนเทนต์นะคะแล้วก็ boost พลังของคุณและออกมาไลฟ์ทันทีทันใดค่ะแต่คนส่วนใหญ่แล้วเวลากำลังคิดว่าวันนี้ฉันต้องการออกมาไลฟ์อ่ะแต่ ฉันยังไม่มีคอนเทนต์เลยนะคะงั้นเอาไว้ก่อนคิดคอนเทนต์สักชั่วโมงก่อน <laughs> มันห่างกันมากเลยนะคะหลังจากนั้นพอมันห่างกันเยอะๆก็จะกลายเป็นขยับออกไปขยับออกไปคุณก็จะไม่ทำมันทันทีค่ะทางที่ดีที่สุดนะคะถ้าคุณอยากจะออกมาไลฟ์ทุกวันคุณต้องหาคอนเทนต์ไว้ล่วงหน้าเลยค่ะเพราะว่าเวลาที่คุณคิดว่าอุ้ยมันเลยเวลาไปแล้วอย่างครูนูจะออกมาไลฟ์6 โมงอ่ะแต่มันช่วงนั้นฉันไม่ว่างฉันมีธุระฉันติดธุระตอนนี้มัน2 ทุ่มแล้วอ่ะครูนูไม่ต้องคิดนานและเพราะครูนูคิดคอนเทนต์ไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะเลยทำให้ครูนูสามารถที่คิดได้ออกมาทำเลยมันทำให้เราแบบทำปฏิติประต่อกันนะคะระยะช่วงเวลาในการคิดกับการทำมันใกล้เคียงกันที่สุดมันเลยเกิดวินัยขึ้นมาค่ะแต่ถ้าคุณทิ้งช่วงนานจะกลายเป็นผลัดวันประกันพรุ่งไปนะคะฉะนั้นต้องหาวิธีให้ตัวเองนะคะคิดแล้วทำเลยทำทันทีจะดีที่สุดนะคะทุกคนหรือไม่กระทั่งว่าเราสามารถที่อาจจะช้าเกินไปแต่ให้อยู่ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะมันจะยิ่งดีที่สุดนะคะผลลัพธ์จะเกิดได้ 24 ชั่วโมงค่ะหลังจากนั้นแล้วมันจะไม่มีผลลัพธ์แล้วนะคะทุกคน <laughs> ฉะนั้นเนาะทั้ง3สิ่งนี้คุณนูเชื่อว่าถ้าใครลองเอาไปฝึกฝนนะคะคุณสามารถที่จะกลายเป็นคนมีวินัยแน่นอนค่ะและยิ่งเราเป็นคนมีวินัยอ่ะมันยิ่งจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะสำเร็จแน่นอนในสิ่งที่เราต้องการนะคะ <laughs> ใครบอกตัวเองนี่แหละค่ะยิ่งทำให้คุณมีพลังและก็เชื่อมั่นในตัวเองเพิ่มมากขึ้นทุกๆวันค่ะขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณละมูลขอบคุณครูดาวขอบคุณโค้ชนะนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ครูนูยืนหยัดอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะครูนูรู้ภาพฝันของตัวเองว่าครูนูไม่ได้ปลูกต้นมะเขือไม่ได้ปลูกต้นกล้วย <laughs> ไม่ได้ปลูกต้นมะม่วงแต่ปลูกต้นไม้ใหญ่ที่มั่นคงยั่งยืนเพื่อที่จะสร้างร่มเงาให้กับโลกใบนี้อย่างแน่นอนค่ะขอให้ทุกคนสร้างวินัยนะคะเพื่อคุณจะกลายเป็นคนที่แบบ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะยิ่งคุณมีวินัยมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งรู้และเห็นภาพความฝันเห็นภาพเป้าหมายของคุณชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดมารับพลังไปด้วยนะคะทั้งย้อนหลังด้วยเลยนะคะขอบคุณทุกพลังใจแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะรักและขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะบ๊ายบาย